Hello everyone สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับเฉลยและทบทวนใบงานนะครับของมัธยม ทู นะครับของม สอง นะครับอ่าเราไปดูกันเลยนะครับว่าใบ week ห้า เป็นยังไงกันบ้างนะครับกดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube นะครับ The Bright English โดยครูบอลนะครับ Facebook TikTok นะครับ แล้วก็สามารถแอดไลน์มาได้มาถามได้นะครับอ่ะมาดูใบงานที่ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับอ่านะครับให้เขียนประโยคคำถามนะครับ ถามเกี่ยวกับงานนะครับ แล้วก็ตอบนะครับ ดูจากภาพนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ What is your mother's job นะครับ She's a teacher นะดูตามภาพนะครับอ่ะขอไปเลยนะครับ สามารถจดได้เลยนะครับ What is your grandfather's job? He is a farmer. ข้อสี่ก็ What is your brother's job? He is an architect. โอเคนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับคำที่ขึ้นต้นด้วย A E I O U นะครับอ่าอย่างเช่น E เนี่ยใช้ an นะครับ an นะครับ เหมือนคำว่า architect เมื่อกี้ก็ใช้ an เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับอ่าต่อไปเป็นงาน สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ให้อ่านสคริปต์แล้วก็ตอบคำถามนะครับอ่าโอเคไปดูกันเลยนะครับคำตอบไปเลยนะครับสคริปต์ก็เขาถามว่า what does her mother do? ก็ she is a teacher นะครับ architect นะครับ She has two brothers and one sister. No, she doesn't. Skip two นะครับ There are five people in her family. She is thirty-one years old. She has one brother and one sister. Yes, she is. ตรงนี้เนี่ยในเว็บไซต์นะครับ DLTV ก็จะมีเฉลยให้อยู่นะครับ มีเฉลยอยู่แล้วนะครับ She's thirty-three years old. They live in Australia. She lives in Greece. Her sister lives in โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการถามตอบเพื่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่สะดวกในการถามตอบเพื่อนก็น่าจะเว้นไว้ได้นะครับ คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะให้ใบงานมันว่างก็ลองถามเพื่อนดูนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวมาให้นะครับอ่าก็เขียนชื่อเพื่อนลงไปนะครับ ชื่อเพื่อนนั้นก็ family เช่น Bill family นะครับ เพื่อนชื่อ Bill นะครับ ที่ครูไปถามมาสมมตินะครับอ่า family member ตรงนี้ดูนะครับ หมายถึงสมาชิกในครอบครัวก็อะไรก็ใส่ลงไปนะครับ name ก็ชื่ออ่าเช่นมี father ลงไปก็ชื่อพ่อของเพื่อนนะครับ ชื่อพ่อนะครับ อายุนะครับ อายุ age คืออายุเขียนลงไป job อาชีพอะไร อย่างนี้คือ farmer ชาวนา personality คือบุคลิกภาพ ลักษณะนะครับ personality ก็นี่ก็ funny นะครับ ในใบความรู้จะมีบอกไว้อยู่นะครับ มีคำศัพท์มาให้อยู่ เราก็สามารถเลือกใช้คำศัพท์นั้นมาเขียนได้นะครับโอเคนะครับ ก็เขียนได้ครบไปนะครับ สมาชิกในครอบครัวของเพื่อนนะครับถามคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนว่าเออสมาชิกมีใครบ้าง แล้วก็ชื่ออะไรบ้างนะครับ แล้วอายุนะครับ อาจจะเยอะหน่อยนะครับคิดว่าตรงนี้ถ้าไม่สะดวกทำก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้อ่านว่า mechanic นะครับ ช่างช่างยนต์นะครับ mechanic M E C H A N I C นะครับ mechanic อ่าโอเคใบงานมีแค่นี้ครับอ่าของมสองนะครับอ่าเจอกันใหม่นะครับ Goodbye see you later.